สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญาไรชุนในรายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะ ท่านผู้ฟังคะในหลายๆครอบครัวในปัจจุบันนะคะถ้าครอบครัวไหนนะที่มีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านนะก็ว่านับเป็นครอบครัวที่ ต้องเรียกว่าโชคดีมากๆนะยิ่งถ้าเกิดครอบครัวไหนที่ ในปัจจุบันอยู่กันหลายๆเจเนอเรชันนะในบ้านหลังเดียวกันเนี่ยหรืออยู่ในบริเวณละแวกใกล้ๆกันเนี่ยนับว่าสมาชิกในครอบครัวนี่โชคดีมากๆเลยนะเพราะว่า จริงๆการที่เรามีคนที่เรารักนะอยู่รอบๆข้างนะอยู่ใกล้ๆตัวเราแล้วก็ มันทำให้เรามีความอบอุ่นนะซึ่งสุดท้ายแล้วนะเวลาที่เรา เติบโตไปทำงานทำการ เจอเหตุการณ์ต่างๆมากมายนะสุดท้ายแล้วพอเวลาที่เรามีปัญหานะ ร้อยทั้งร้อยค่ะก็เชื่อว่าก็จะกลับมาบอกว่าไม่มีใครรักเราเท่ากับคนในครอบครัวของเราเอง เวลาที่เรามีความทุกข์ใจมีปัญหาเดือดร้อนอะไรก็ไม่มีใครจะช่วยเราได้ดีเท่ากับ สมาชิกในครอบครัวของเราเองนะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะแต่ว่าคือจากสภาพสังคมในปัจจุบันนะที่มันต้องเร่งรีบแข่งขันกันมีภาระเยอะแยะมากมายนะคะ คือเวลาที่เรากลับบ้านส่วนใหญ่เราก็ใช้บ้านเราเป็นแค่ที่พักผ่อน ออกจากบ้านแต่เช้าแล้วกลับมาบ้านก็ดึกนะ ก็ทำให้บางทีเราก็ อยู่บ้านเดียวกันแหละแต่เราไม่ได้สังเกตความเปลี่ยนแปลงของสมาชิกในบ้านเราเลยโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุนะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนท่านผู้ฟังคุยนะว่า เราอยู่บ้านเดียวกันกับผู้สูงอายุนะถ้าเรามีโอกาสแบบนั้นแล้วเราลองสังเกตดูนิดนึงนะลองจับสัญญาณเตือนภัยดูนิดนึงว่ามันมีความผิดปกติ อะไรที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุในบ้านของเราบ้างหรือเปล่านะเพราะว่าอย่าลืมนะว่าผู้สูงอายุเป็นวัยที่ถดถอยนะ แต่ละวันที่ผ่านไปเนี่ย ร่างกายก็จะมีแต่ถดถอยทรุดโทรมลงเรื่อยๆนะอวัยวะต่างๆในร่างกายของผู้สูงอายุก็อาจจะเสื่อมลงทีละเล็กทีละน้อยนะจนบางทีบางครั้งอย่างที่บอกเราไม่ค่อยได้มีเวลาสังสรรค์สังเกตผู้สูงอายุในบ้านก็ทำให้เราอาจจะมองข้ามปัญหาหรือความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุในบ้านได้นะ วันนี้เราลองมาดูกันนะว่าเราควรจะสังเกตพฤติกรรมอะไรที่ อาจจะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุในบ้านของเราเพื่อที่จะดูว่ามีอาการผิดปกติด้านไหนไหมที่อาจจะเป็นอันตรายแล้วเราจะได้ รีบพาไปพบแพทย์หรือพาไปรักษาอย่างทันท่วงทีนะ ในกรณีที่ลูกๆหลานๆอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันกับผู้สูงอายุนะเราก็ ช่วยกันระมัดระวังช่วยกันสังเกตได้เหมือนกันนะ อย่างเช่นในช่วงวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยซึ่งเราไม่ต้องไปทำงานแล้วนะ เวลาที่ลูกๆหลานๆอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ลงมาพูดคุยกับผู้สูงอายุสักหน่อยนะลงมาคุยกับท่านดูซิว่าท่านยังมีสายตาที่ดีอยู่ไหมท่านยังได้ยินเราดีอยู่หรือเปล่าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพตรงไหนไหมทานข้าว ดีอยู่ไหมเบื่ออาหารหรือเปล่านะคะ ถ้าครอบครัวไหนที่อาจจะไม่ได้อยู่กับผู้สูงอายุในบ้านเดียวกันนะหรืออาจจะคือแยกกันอยู่ผู้สูงอายุอยู่ตามลำพัง ก็ลองโทรศัพท์ถามไถ่พูดคุยกันนะไม่ใช่เดือนนึงคุยกันครั้งนึงนะ ถ้าเป็นไลน์คุยกันได้ก็ไลน์คุยกันทุกวันไม่เสียเวลามากนักหรอกนะคะก็อย่างน้อยเรารู้ความเป็นไปของท่านนะเรารู้ว่าท่านยังสุขสบายดีอยู่นะก็จะได้ สบายใจ นี่อยากจะมาแนะนำนิดนึงนะว่าวิธีการสังเกตพฤติกรรมที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในผู้สูงอายุนะมันเราก็สามารถมีวิธีการสังเกตได้หลายแบบเหมือนกันนะคะ วิธีการสังเกตวิธีแรกนะทำได้ง่ายมากเลยก็คือว่า พูดคุยกับผู้สูงอายุโดยตรงนะซึ่งในระหว่างที่เราพูดคุยกับท่านเราสนทนากับท่านเนี่ย บางครั้งนะผู้สูงอายุท่านก็จะบอกเราเองแหละว่าท่านมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเช่นบางทีท่านอาจจะบอกว่าช่วงนี้ไม่รู้เป็นยังไงเลยนะมันเวียนศีรษะนะมันปวดเข่ามันปวดขา นะมันรู้สึกว่าเหนื่อยอ่อนแรงเพลียนะคะคือการพูดคุยแบบนี้แหละนะเราก็จะพอรู้แล้วว่าท่านมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรืออย่างที่เมื่อกี้บอกนะเวลาที่เราคุยเอ๊ะทำไมเราพูดในระดับเสียงเท่าเดิมทำไมแม่ไม่ค่อยได้ยินพ่อไม่ค่อยได้ยินแสดงว่ามีปัญหาเรื่องการฟังแหละนะคะหรือถ้าเกิดเราพูดแล้วท่านตอบโต้เราช้าลง คือพูด ไปหลายนานแล้วเราก็ไม่ตอบสักทีอาจจะมีปัญหาเรื่องความผิดปกติของสมองหรือเปล่า หรือดูซึมๆไป มีปัญหาเรื่องอารมณ์ไหม เป็นทุกข์ใจเรื่องอะไรหรือเปล่าหรือกลุ้มใจกังวลใจเรื่องอะไรหรือเปล่า หรือบางคนอาจจะดูหงุดหงิดขี้โมโห ในช่วงนี้เป็นเพราะอะไรนะคะอาจจะท่านมีอะไรอยู่ในใจไหมการพูดคุยกันการสนทนากันบางทีมันก็ช่วยให้ปัญหาต่างๆคลี่คลายไปได้โดยที่ไม่ต้องไปพบคุณหมอไม่ต้องไปทานยาอะไรเลยเพราะฉะนั้นเรื่องการสื่อสารกับผู้สูงอายุเป็นเรื่องที่จำเป็นและจะช่วยให้เราจับสังเกตความผิดปกติของผู้สูงอายุได้ด้วยนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะก็ทำได้เหมือนกันถ้าในบ้านไหนที่มีผู้ดูแลผู้สูงอายุอยู่นะบางคนอาจจะไม่มีเวลาดูแลเองเนาะอาจจะจ้างผู้ดูแลมาดูแลผู้สูงอายุที่บ้านเนี่ย ก็ญาติอาจจะต้องพูดคุยกับผู้ดูแลเป็นประจำนะหรือให้เขารายงานให้เราทราบนะว่าผู้สูงอายุมีปัญหาเรื่องอะไรไหมทานข้าวเป็นยังไงนอนเป็นยังไงทานยาครบหรือเปล่าหรือมีพฤติกรรมอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไหมนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการที่เราเองนั่นแหละค่ะสังเกตพฤติกรรม ที่เปลี่ยนแปลงไปของผู้สูงอายุนะอันนี้อาจจะต้องดูนิดนึงว่าผู้สูงอายุมีพฤติกรรมอะไรแปลกๆที่เขาไม่เคยทำแล้วเขาทำหรือเปล่าซึ่งมันอาจจะมีสาเหตุมาจากโรคภัยหรืออาจจะมีสาเหตุมาจากสภาพจิตใจของผู้สูงอายุก็ได้นะ เราลองสังเกตวิธีการสังเกตอันนี้ทำได้ง่ายนะอันนี้จะลองแนะนำให้ท่านผู้ฟังดูนะว่าเราจะสังเกตพฤติกรรมของผู้สูงอายุที่เปลี่ยนแปลงไปได้ด้วยวิธีไหนบ้างนะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าในกรณีที่เราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับผู้สูงอายุนะแล้วเราก็ไปเยี่ยมท่านที่บ้าน เราอาจจะลองแอบเปิดตู้เย็นดูนะว่าตู้เย็นในบ้านของท่านเนี่ยมีอาหารบูดเน่าอยู่ในนั้นไหมมีอาหารวางทิ้งไว้บนโต๊ะอาหารหรือมีอาหารที่วางทิ้งไว้บนครัวแล้วมัน เกิดราเกิดมดขึ้นหรืออาหารบูดเน่าหมดอายุไปแล้วหรือเปล่า นะถ้าเราเจอแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนิดนึง นะ คือผู้สูงอายุอาจจะลืมคือจริงๆแล้วไม่ต้องผู้สูงอายุก็ได้นะบางทีเราเองเราก็ลืมนะเวลาเราซื้อของมาใส่ตู้เย็นเราก็จะลืมมาเลยบางอย่างใส่ไว้ข้างในลึกๆเราก็จะลืมไปจนมันหมดอายุไป นะโดยปกติ แต่ละบ้านก็จะมีเวลาที่มารื้อของในตู้เย็นกันเป็นช่วงๆใช่ไหมคะอาจจะสักสัปดาห์ละครั้ง2สัปดาห์ครั้งเพื่อดูว่าอาหารอันไหนที่มันหมดอายุแล้วอาหารอันไหนที่มันเก่าเกินไปไม่ควรรับประทานเราก็รื้อทิ้งไป สำหรับผู้สูงอายุก็เหมือนกันค่ะบางทีถ้าท่านอยู่บ้านตามลำพังเนอะ บางทีท่านก็อาจจะสายตาไม่ค่อยดีแล้วก็ความจำก็ไม่ค่อยดีท่านอาจจะเอาอาหารวางทิ้งไว้ ในตู้เย็นจนกระทั่งมันบูดเน่าหรือหมดอายุไปแล้วนะก็ช่วยดูให้หรือเอาอาหารวางไว้บนโต๊ะอาหารวางไว้บนครัวบูดเน่าแล้วก็ช่วยดูให้คือตอนแรกอ่ะให้อยากสันนิษฐานก่อนว่าท่านอาจจะหลงลืมนะคะด้วยวัยนะคะ แต่เราลองเปรียบเทียบนิดนึงก็ได้นะว่า พฤติกรรมของผู้สูงอายุของเราพ่อแม่ของเราก่อนหน้านี้เนี่ยท่านเป็นแบบนี้หรือเปล่า ท่านเคยมีปล่อยให้อาหารบูดเน่าในบ้านในตู้เย็นไหม หรือท่านเป็นคนที่มีระเบียบจัดมากเลยไม่เคยทิ้งอาหารไว้บนโต๊ะเลยแต่ว่าพอไปเยี่ยมหนนี้เกิดมีอาหารวางทิ้งไว้บนโต๊ะเยอะแยะเลยไม่มีการเก็บ ความสะอาดให้เรียบร้อยแสดงว่าอาจจะมีอะไรผิดปกติกับผู้สูงอายุของเราและอาจจะมีผู้สูงอายุอาจจะมีปัญหาเรื่องสายตาหรือมองไม่เห็นว่าวันหมดอายุในอาหารเมื่อไหร่อย่างเงี้ยนะคะหรือมองไม่เห็นว่ามีราขึ้นในอาหารแล้วนะอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของ ความผิดปกติของสายตาหรืออาจจะเป็นเรื่องของความจำก็ได้ แต่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่า ไม่ควรจะปล่อยให้ท่านผู้สูงอายุ อยู่อย่างนั้นเพราะว่า ท่านอาจจะทานอาหารที่บูดเน่าหรือหมดอายุไปก็ทำให้เกิดอาการท้องเสียอาหารเป็นพิษได้เหมือนกันนะคะอันนี้คือวิธีการสังเกตเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองอาจจะดูซิว่าผู้สูงอายุ เรามีปัญหาเรื่องนัดหมายหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้อาจจะเกิดได้หลายสาเหตุนะเช่นผู้สูงอายุอาจจะลืมว่าวันนี้นัดหมอ อาจจะลืมว่าวันนี้นัดสังสรรค์กับเพื่อนเก่านะอาจจะลืมนัดไปทำบุญที่วัดนะเรื่องการลืมนัดเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับผู้สูงอายุทุกวัยเกิดขึ้นกับคนทุกวัยก็ได้ค่ะคนผู้ใหญ่ทำงานก็เป็นเหมือนกันเพราะบางทีเราอาจจะไม่ได้จดวันนัดไว้นะเราไม่ได้จดไว้ในปฏิทินเราไม่ได้จดไว้ในสมุดจด เราก็อาจจะลืมได้นะอันนี้ลูกๆหลานๆก็มีหน้าที่คอยเตือน อันนี้ก็ไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าในกรณีที่ถ้าเราบอกผู้สูงอายุว่าแม่คะพรุ่งนี้มีพบหมอนะจะมารับตอน 8 โมงเช้านะ ย้ำไปหลายรอบแล้วแต่พอถึง วันที่จะไปพบคุณหมอแม่ยังไม่รู้เรื่องเลยนะยังนั่งอยู่บอกไม่เห็นมีใครบอกเลยอันแสดงว่านี้มีความผิดปกตินะอาจจะผิดสังเกตแล้วว่าทำไมถึงลืมวันนัดได้นะหรือบางคนนะลืมวันเกิดของตัวเองลืมวันเกิดของลูกหลานลืมวันที่เป็นเทศกาลสำคัญ อันเนี้ยแสดงว่ามีความผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องความจำหรือเปล่า นะทั้งที่ปกติท่านอาจจะเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องความสำคัญต่างๆของสมาชิกพอถึงนะตอนนี้เอาลืมทุกอย่างหมดเลยจำอะไรไม่ได้เลยอันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนภัยอย่างหนึ่งได้เหมือนกันนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราไปเจอผู้สูงอายุ คุยกันนั่งคุยกันแล้วปรากฏว่าเราสังเกตเห็น รอยฟกช้ำต่างๆตามร่างกายของผู้สูงอายุนะเช่นรอยกระแทกนะกระแทกที่แขนกระแทกที่ขาเขียวปัดเลยนะมีรอยถลอกตรงนู้นตรงนี้ เราก็อย่านิ่งนอนใจนะเราต้องถามก่อนว่า รอยช้ำนี่เกิดจากอะไรคะไปเดินกระแทกที่ไหนมาหรือเปล่าถ้าผู้สูงอายุสามารถอธิบายได้ว่าอ๋อแม่เดินไปชนตู้เสื้อผ้าเมื่อวันก่อนอ๋อแม่เอาเดินสะดุด บันไดแล้วก็เอานิ้วไปกระแทกนิ้วเท้าไปกระแทกอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่ามีคำอธิบายได้ ไม่มีปัญหาก็เบาใจได้ก็แสดงว่าผู้สูงอายุอาจจะ มีปัญหาเรื่อง การทรงตัวจริงแต่ก็อย่าเบาใจมากจนเกินไปมันก็แสดงว่าผู้สูงอายุอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสายตาการกะระยะหรือเปล่ายิ่งถ้าเกิดว่ามีรอยช้ำบ่อยๆถึงแม้ว่าจะบอกได้ว่ารอยช้ำมาจากไหนแสดงว่าการทรงตัวของท่านมีปัญหาแล้ว หรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือดที่เปราะบางเกินไปนะไปชนอะไรนิดอะไรหน่อยก็เขียวแล้วอันนี้ก็อาจจะต้องพาไปปรึกษาคุณหมอว่ามีปัญหาในเรื่องของ ระบบเลือดหรือเปล่านะคะแต่ถ้าในกรณีที่ถามไปแล้วว่าไปกระแทกอะไรมาแล้วคุณพ่อคุณแม่บอกว่าจำไม่ได้เนี่ยไม่เห็นจะไปกระแทกอะไรมาเลยไม่รู้เหมือนกันว่าโดนอะไรมาอันนี้น่ากลัวนะคะอันนี้อาจจะเป็นปัญหาที่ความจำแล้วหรือเปล่านะคะอาจจะมีความผิดปกติแล้วก็อาจจะต้องพาไปหาคุณหมอนะคะหรือถ้าเกิดในกรณีที่มีบาดแผลนะ แล้วผู้สูงอายุ ไม่อธิบายให้ฟังไม่บอกอะไร อาจจะเป็นไปได้ว่าผู้สูงอายุอาจจะถูกทำร้าย จากผู้อื่นแล้วไม่กล้าบอกเราหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเพิกเฉยไม่ได้นะเราอาจจะต้องจับตาลองสังเกตดูดีๆว่าผู้สูงอายุมีรอยช้ำบ่อยขึ้นไหมมีการบาดเจ็บที่ไหนมากขึ้นหรือเปล่านะแล้วก็ถ้ายังไม่ลดลงก็อาจจะต้องสังเกตดูว่ามีอะไรผิดปกติในบ้านไหมนะคะ อีกเรื่องนึงที่เราสังเกตได้ก็คือดูซิว่าผู้สูงอายุลุกนั่งลำบากไหมนะคะเวลาที่ ลุกนั่งเก้าอี้เวลาที่เดินเหินไปไหนลุกขึ้นลุกลงเนี่ยช้าผิดปกติหรือเปล่านะหรือถ้าเกิดลุกแล้วบ่นปวดนะที่ ก็จะเรียกว่าลุกโอยนั่งโอยเนี่ยนะก็ลองดูซิว่าท่านเจ็บปวดตรงไหนนะ เป็นข้อเข่าเสื่อมหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกระดูกสะโพกหรือเปล่านะหรือมีภาวะกระดูกพรุนหรือเปล่าบางทีผู้สูงอายุเดินหกล้มเองแต่ไม่บอกลูกหลานนะเพราะคิดว่าไม่เป็นไรหรอกทิ้งเอาไว้เดี๋ยวก็หายเองแล้วก็ไม่หายสิสักพักหนึ่งก็เกิดปวดสะโพกปวดเข่านะ เพราะว่าเวลาล้มมันกระแทกใช่ไหมกระดูกอาจจะร้าวอาจจะแตกได้เพราะฉะนั้นต้องหมั่นสังเกตนิดนึงบางทีท่านเป็นอะไรแล้วท่านไม่บอกเราหรอกนะเราก็ต้องสังเกตเอง ตอนนี้เรามาดูความผิดปกติในเรื่องของการเดินด้วยก็ดีเหมือนกันนะถ้าเราพบว่าผู้สูงอายุเกิด เดินผิดปกติเช่นเดินเซหรือการทรงตัวไม่ดีนะอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุเช่นท่านอาจจะเดินเซเพราะมีปัญหาเรื่องระบบประสาทที่ผิดปกตินะอาจจะเป็นอาการเบื้องต้นของโรคพาร์กินสันหรืออาจจะเป็นปัญหาเรื่องของมีน้ำในโพรงสมองหรือเปล่าหรืออาจจะเดินเซเพราะจริงๆแล้วแค่ความดันต่ำหรืออาจจะเดินเซเพราะว่าไม่มีแรงเมื่อคืนนอนไม่หลับนะคือเราก็ต้องสังเกตดูให้ดีว่าอาการเดินเซนั้นเนี่ยมันเป็นต่อเนื่องหรือเปล่าหรือมีสาเหตุอะไรเราก็ต้องคอยสังเกตให้ดีอย่าปล่อยไว้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุเริ่มมีอาการสับสนในการทำกิจกรรมง่ายๆที่ เราเคยทำกันในครอบครัวนะเช่น ปกติ คุณแม่เป็นคนทำกับข้าวตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณแม่เป็นแม่ครัวฝีมือดีมากเลยทำกับข้าวอร่อยทุกอย่าง แต่พอช่วงหลังแล้วเราเริ่มสังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมอาหารที่คุณแม่ทำรสชาติเปลี่ยนไปจากเดิมนะเช่น เค็มมากหรือว่าหวานมากหรือจืดสนิทเลยงั้นลองสังเกตดูนิดนึงอาจจะ สักวันหนึ่งนะลองชวนคุณแม่ทำกับข้าวด้วยกันแล้วเราลองสังเกตพฤติกรรมของท่านดูนะว่า ท่านยังทำได้คล่องเหมือนเดิมไหมท่านมีอาการสับสนหลงลืมอะไรหรือเปล่านะเช่น ไม่รู้ขั้นตอนการทำแล้วหรือว่างงสับสนใส่น้ำปลาไปแล้วใส่น้ำปลาอีก หรือบางเมนูลืมใส่ของบางอย่าง นะคะอันนี้ก็จะช่วยให้เราสังเกตได้ว่า ท่านมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบความคิดหรือความจำหรือเปล่านะคะหรือผู้สูงอายุบางครั้งอาจจะหลงลืมบ่อยอันนี้อาจจะสังเกตยากนิดนึงนะคะเพราะว่าอาการหลงลืมนี่จริงๆก็เป็นกันได้ทุกวัยโดยเฉพาะวัยสูงอายุนะ คือบางทีเราไม่ได้จำเราไม่ได้มีตั้งสมาธิดีๆเราก็หลงลืมได้แต่ว่าการหลงลืมในผู้สูงอายุ ที่เราจะสังเกตได้ก็คือ อาจจะเริ่มลืมทานยานะคะให้ทานยา ตามที่คุณหมอสั่ง ก็ไม่ทานถึงแม้จะจัดให้ก็ไม่ทานนะหรือลืมทำในสิ่งที่ตัวเองเคยทำว่าลืมอาบน้ำนะ ลืม ทานอาหารอย่างเงี้ยนะหรือลืมจ่ายค่าน้ำค่าไฟที่ปกติไปจ่ายเองแล้วไม่จ่ายจนกระทั่งบ้านถูกตัดน้ำตัดไฟอันนี้ก็เริ่มมีอาการหลงลืมที่น่าเป็นห่วงแล้วนะคะที่สำคัญนะถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้นะอาจจะเกิดอาการเดินหลงหรือแบบ ออกจากบ้านไปแล้วกลับบ้านไม่ถูกอันนี้อันตรายมาก ถ้าพบประเด็นปัญหาแบบนี้แล้วเราสังเกตดูว่าไม่ใช่อาการหลงลืมปกติอันนี้ก็ต้องอาจจะต้องพาไปให้คุณหมอตรวจนิดนึงนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเรา เข้าไปใกล้ท่านเนาะแล้วเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมท่านกลิ่นตัว แรงนะอันนี้เหมือนจะไม่สำคัญแต่จริงๆสำคัญนะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าไปใกล้แล้วเรามีความรู้สึกว่าท่านมีกลิ่นตัวแรงผิดปกติเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุเช่นไม่ได้อาบน้ำมาหลายวัน นะก็ต้องค้นหาสาเหตุกันเนาะว่าที่ไม่อาบน้ำเนี่ยเพราะอะไรอาจจะลองถามท่านก่อนว่าท่านอาบน้ำหรือเปล่าถ้าท่านยืนยันว่าท่านอาบน้ำอาจจะต้องดูว่าท่านเข้าห้องน้ำไปแล้วท่านอาบจริงเปล่า นะคะหรือเพราะว่าบางที พฤติกรรมของผู้ป่วยสมองเสื่อมบางคนก็ ไม่อาบน้ำเพราะว่าลืมวิธีการอาบน้ำไปแล้วว่าอาบยังไงเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็เดินออกมานะคะหรือไม่รู้ว่าถอดเสื้อผ้ายังไงก็เลยไม่อาบน้ำหรืออาบน้ำแล้วก็ใส่เสื้อผ้าตัวเดิมอันนี้เป็นอาการของผู้ป่วยสมองเสื่อมที่เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะเราก็ต้องลองดูว่า อาบน้ำไหมนะคะหรือจริงๆถ้าไม่ได้มีสมองเสื่อมหรอกแต่ว่าท่านอาบน้ำไม่สะอาด อาจจะเป็นเพราะ รีบอาบน้ำหรือหนาวในช่วงนั้นหนาวหรือว่ามองไม่ค่อยเห็นอาบไม่ถนัดนะ ตามซอกแขนซอกขา ไม่ได้ถูไม่ได้กำจัดสิ่งสกปรกนะหรือบางคนอาจจะปัสสาวะเข้าห้องน้ำแล้วก็ล้างทำความสะอาดไม่ดีก็ทำให้เกิดการหมักหมมมีกลิ่นได้หรือบางทีอากาศร้อนเกินไปอบอ้าวเกินไป เหงื่อออกมากผิดปกติ ก็ทำให้มีกลิ่น ตัวได้เหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องสังเกตดูนิดนึง เรื่องกลิ่นปัสสาวะในบ้านเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราได้กลิ่นโดยที่มันไม่ได้มาจากห้องน้ำนะแสดงว่ามีความผิดปกติของผู้สูงอายุที่อาจจะเกิดปัญหาปัสสาวะเล็ดปัสสาวะราดก็ได้นะ อาการกั้นปัสสาวะไม่อยู่เนี่ย ถ้าผู้สูงอายุเป็นแล้วบางทีเดินไปห้องน้ำไม่ทัน นะอาจจะเล็ดลอดออกมาตามเสื้อผ้าหรืออาจจะหยดตามทางตามผืนซึ่งถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเดินไปในห้องท่านหรือเราไปเยี่ยมท่านหรือเข้าไปในห้องนอนท่านแล้วมีความรู้สึกว่ามีกลิ่นปัสสาวะอยู่แสดงว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการปัสสาวะแล้วนะก็ต้องดูให้ดีเอาไปรักษานะคะ อีกเรื่องนึงถ้าเกิดว่าเราสังเกตว่า ท่านแต่งตัวชุดเดิม นะ คือแต่งตัวเสื้อผ้าชุดเดิมมาหลายวันแล้วไปเยี่ยมทีไรก็แต่งชุดนี้แหละนะอันนี้อาจจะเป็นสัญญาณของภาวะสมองเสื่อมได้เหมือนกันนะทีนี้มันลิงก์กับพฤติกรรมที่ไม่อาบน้ำหลายๆวันนั่นแหละค่ะก็คือว่า อาบน้ำอาจจะไม่อาบน้ำหรืออาจอาบน้ำแล้วกลับมาสวมใส่เสื้อผ้าตัวเดิมเพราะว่าหาเสื้อผ้าตัวอื่นไม่เจอ อันนี้เกิดขึ้นจริงหลายๆหลายๆเคสมากเลยนะสำหรับผู้ป่วยสมองเสื่อมหรือบางคนก็ใส่เสื้อกลับด้านนะบางคนใส่เสื้อทับกันหลายๆชั้นหรือบางคนใส่เสื้อผิดกาลเทศะเช่น อยู่บ้านก็ใส่ชุดไปทำงานหรือใส่ชุดราตรีออกไปข้างนอกก็ใส่ชุดนอนอันนี้ก็เป็นปัญหาของภาวะสมองเสื่อมถ้าเราเจอผู้สูงอายุในบ้านของเราแต่งตัวประหลาดนะที่ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมที่เคยแต่งมานะอันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้หรือถ้าเกิดว่าเจอผู้สูงอายุที่บ้านไม่ยอมแต่งตัวเขาอาจจะไม่ได้เป็นภาวะสมองเสื่อมนะแต่อาจจะเป็นภาวะ ซึมเศร้าก็ได้เพราะคนที่มีภาวะซึมเศร้าส่วนใหญ่ก็จะมีอารมณ์เศร้าหมองเบื่อหน่ายเนะไม่อยากทำอะไร เราไม่อยากจะพูดกับใครไม่อยากจะแต่งตัวไม่อยากจะแต่งหน้าไม่อยากจะทาปากสวยๆนะ ก็กลายเป็นคนปล่อยเนื้อปล่อยตัวใส่เสื้อผ้าเก่าๆผมยาวรุงรังวันนี้นะคะก็ลองสังเกตดูว่าถ้ามีปัญหาเรื่องจิตใจหรือเปล่า การสังเกตเรื่องรับประทานอาหารของผู้สูงอายุก็สำคัญมากๆเหมือนกันนะ ถ้าเราสังเกตเวลาที่เราไปทานข้าวกับท่านนะแล้วเราสังเกตว่าท่านทานข้าวได้น้อยลง หรือมีอาการเบื่ออาหารน้ำหนักลดลง ทานไอ้นู่นก็ไม่อร่อยทานไอ้นี่ก็ไม่อร่อยพอเอาเตรียมข้าวไปให้ก็เหลือทิ้งเยอะแยะนะอันนี้อาจจะ เป็นสัญญาณของความผิดปกติบางอย่าง แล้วก็อย่านิ่งนอนใจเนี่ยอาจจะเป็นการเจ็บป่วยทางร่างกายท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องของช่องปากปวดฟันปวดเหงือกนะหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องปวดท้องท้องอืดมีปัญหาเรื่องกระเพาะลำไส้หรือแม้กระทั่งโรคร้ายอย่างเช่นโรคมะเร็งหรือท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องจิตใจมีภาวะซึมเศร้าก็ทำให้เบื่ออาหารอันนี้ก็ต้องคอยระมัดระวังให้ดีแล้วก็ต้องคอยดูว่าเอ๊ะตกลงแล้วสาเหตุของการที่ผู้สูงอายุไม่ทานข้าวเนี่ยเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะซึมเศร้าเป็นเพราะเครียดไหมหรือเป็นเพราะว่ามีปัญหาอะไรกัดกลุ้มในใจหรือเปล่าทะเลาะกับลูกบางคนหรือเปล่าหรือ เป็นห่วงลูกบางคนทำให้กลุ้มใจมากทานอาหารไม่ได้อะไรก็แล้วแต่นะลองดูสาเหตุแล้วก็แก้ปัญหาที่สาเหตุนะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคสมองเสื่อมก็มีปัญหาเรื่องการทานอาหารเหมือนกันบางคนหลงลืมการทานอาหาร คือ ไม่ได้ทานก็คิดว่าทานไปแล้วหรือตรงกันข้ามก็คือทานไปแล้วคิดว่ายังไม่ได้ทานอันนี้ก็คือความผิดปกติของการทานอาหารนี้ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะคะ อีก สัญญาณหนึ่งนะคะที่จะเจอกันบ่อยก็คือว่า ไม่สนใจการสนทนาคือลูกหลานเข้าไปคุยด้วยก็ไม่สนใจ แสดงว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นแล้วการไม่สนใจนี่อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ยินอาจจะมีปัญหาเรื่องการได้ยินเช่นหูไม่ค่อยได้ยินนะเราคุยกับท่านท่านก็ไม่ตอบมาไม่ใช่เพราะอะไรหรอกเพราะท่านไม่ได้ยินหูท่านอาจจะมีปัญหาก็ต้องพาไปพบแพทย์นะ หรือท่านอาจจะมีปัญหาเรื่อง น้อยใจลูกหลานบางคนทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าโกรธใครบางคนแล้วก็ไม่ยอมพูดนะหรืออาจจะเป็นเพราะภาวะสมองเสื่อมก็ได้หมดเลยนะเรื่องการสื่อสารเราไม่สื่อสารนี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูนิดนึงบางทีพอไม่สื่อสารเราก็เงียบลง นะเศร้าซึมหรือแอบนั่งร้องไห้แอบอยู่ในห้องคนเดียวนะวิตกกังวลไม่พูดคุยกับใครเลยหาสาเหตุไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็ วิธีแก้ปัญหาอันแรกคือชวนท่านออกมาจากมุมนั้นซะออกมาจากบ้านซะพาไปเปลี่ยนบรรยากาศนอกบ้านนะพาไปเที่ยวพาไปสถานที่แปลกใหม่ บางทีท่านสบายใจแล้วท่านก็อาจจะเล่าปัญหาที่ท่านรู้สึกอยู่ในใจ ออกมาให้เราฟังหรือท่านอาจจะคลายกังวลไปแล้วก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าใครพบผู้สูงอายุที่มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นมีอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายหงุดหงิดง่ายพูดอะไรก็ไม่เข้าหูสักอย่างนึงนะก็อาจจะเป็นปัญหาที่เกิดจากโรคที่ท่านเป็นอยู่ก็ได้ท่านอาจมีความรู้สึกว่า ท่านเบื่อตัวเองเพราะมีโรคหลายโรคนะหรืออาจจะเป็นเพราะความเหงา อาจจะเป็นเพราะอารมณ์ งอนนะลูกหลานอย่างเงี้ยนะน้อยใจลูกหลานเป็นไปได้หลายอย่างก็ต้องอย่าปล่อยไว้นะก็คืออย่าไปโมโหท่านว่าไม่อยากจะมาเยี่ยมแล้วมาทีไรก็หงุดหงิดตวาดใส่โมโหใส่กลายเป็นว่าเราก็ปล่อยให้ผู้สูงอายุจมอยู่กับปัญหาเหมือนกันนะคะ พฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปหรือผิดปกติในผู้สูงอายุจริงๆถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาอยู่ที่ปลายจมูกเราเองก็ได้นะเช่นอาจจะเป็นผลข้างเคียงจากยาเนาะ ทำให้ ผู้สูงอายุบางคนที่เจ็บป่วยหลายๆโรคนะบางทีกินยาบางตัวที่คุณหมอเพิ่งให้มาแล้วอาจจะส่งผลทำให้ง่วงซึมเบื่ออาหาร อันนี้ก็ถ้ารู้ไว้ก็จะได้แก้ไขต้นเหตุของปัญหาได้นะ หรือบางคนมีปัญหาเรื่องสายตา มองไม่ค่อยเห็นทำอะไรก็ผิดพลาดนะเดินเตะนู่นเตะนี่หรือ ปล่อยให้อาหารบูดเน่าอย่างที่เมื่อกี้บอกเนี่ยอันนี้มันก็คือปัญหาต้นเหตุจากปัญหาเรื่องสายตาซึ่งถ้าเกิดว่าเรารู้ต้นเหตุของปัญหา จากการสังเกตพฤติกรรมของท่านที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ไป รักษาได้แล้วท่านก็จะกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีเหมือนเดิมได้เหมือนกัน สิ่งที่สำคัญนะคะที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่า ลูกหลานในบ้านหรือสมาชิกในบ้านหรือแม้กระทั่งผู้ดูแลเองก็แล้วแต่ต้องเข้าใจสภาพความเป็นไปของผู้สูงอายุด้วยนะด้วยวัยสูงอายุเองที่ร่างกายเริ่มถดถอยลงไปเรื่อยๆเนี่ยนะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่ไม่เคยเป็นก็อาจจะเป็นอาการปวดเมื่อยต่างๆอาการไม่สบายตัว ต่างๆก็อาจจะเกิดขึ้นได้กับผู้สูงอายุนะซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดขึ้นแล้วนะถ้าไม่รักษาให้ดีไม่ดูแลให้ดีมันก็จะส่งผลต่อสภาพจิตใจแล้วก็อาจจะทำให้เกิดโรคร้ายแรงรุนแรงขึ้นมาได้ด้วยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งผิดปกติเล็กๆน้อยๆนะที่เราพบเจอกับผู้สูงอายุที่เรารักนะคะ ต้องบอกว่าเราอย่าได้เมินเฉยอย่าได้เพิกเฉยว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกก็แค่คนสูงอายุอาการก็เสื่อมไปตามวัย คือถ้าเกิดเราคิดอย่างนั้นก็จะยิ่งทำให้คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุแย่ลงเรื่อยๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านป่วยเป็นโรคอะไรจริงๆแทนที่จะรักษาได้เร็วในช่วงแรกๆระยะเริ่มแรกก็อาจจะทำให้โรคมันลุกลามรุนแรงไป มากขึ้นนะหรือผู้สูงอายุบางคนมี ความผิดปกติที่ไม่ได้เกิดจากโรคภัยแต่เกิดจากสภาพจิตใจนะซึ่งเราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะว่าเราไปทำอะไรให้ท่านโกรธเคืองหรือเปล่าหรือท่านน้อยใจเรื่องอะไรของเราหรือท่านมีปัญหาอะไรที่หนักหนาสาหัสที่ ท่านไม่อยากบอกเราอย่างเงี้ยเราต้องสื่อสารกับท่าน สิ่งสำคัญมันวกกลับมาที่เรื่องนี้ค่ะเรื่องการสื่อสารการอยู่ใกล้ชิด การสื่อสารจะช่วยให้เรารู้ว่าท่านมีปัญหาอะไรหรือเปล่าท่านจะได้สามารถที่จะพูดคุยกับเราได้บอกเราได้ในปัญหาของท่านที่เกิดขึ้นเราจะได้ช่วยในการแก้ปัญหาของท่านให้ได้นะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็ฝากเอาไว้นะคะเรากลับไปดูนะสัญญาณเตือนภัยต่างๆที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุที่เราดูแลที่เรารักนะคะว่าท่านมีอะไรที่ผิดปกติไหมหรือยังมี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงจิตใจที่แจ่มใสอยู่หรือเปล่านะคะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงอีกแล้วนะคะขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ